หลังจากนะคะหายหน้าหายตาไปนานค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะ ศิลปินหนุ่มนะคะ คิมฮันบิน หรือว่า บี ไอ ค่ะ ซึ่งก็เป็นอดีตสมาชิกวงไอคอนนะคะ ก็ได้กลับมามีความเคลื่อนไหวค่ะ ให้แฟนๆนะคะ ได้ตื่นเต้นกันอีกครั้ง กับก้าวที่ยิ่งใหญ่ของเขานะคะ ในการขึ้นแท่นเป็นกรรมการบริหารบริษัทที่อายุน้อยที่สุดค่ะ ของบริษัท ไอ โอ เค Company ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะ ก็ตื่นเต้นกันมากๆค่ะโดยอัปเดตล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ก็มีวาระการแต่งตั้งกรรมการบริหารบริษัทนะคะ ซึ่งรวมไปถึงค่ะ การแต่งตั้งให้ บี ไอ นะคะ เป็นหนึ่งในกรรมการบริหารบริษัทร่วมด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีวาระนะคะในการดำรงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนานถึง สาม ปีเลยทีเดียวนะคะโดยบริษัท ไอ โอ เค Company ค่ะ ก็เป็นบริษัทบันเทิงนะคะ ที่ดูแลการทำกิจกรรมของนักแสดงที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นจำนวนมากค่ะ อาทิเช่นนะคะ โจอินซองนะคะ แหมหนุ่มคนนี้ก็เป็นพระเอกที่โด่งดังมากๆเลยนะ รวมไปถึงนะคะ โกฮยอนจอง จีซอกจิน มุนฮีจุน และก็อียองจาค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางบริษัทค่ะ ก็ยังได้เปิดเผยอีกด้วยนะคะว่า บี ไอ ค่ะ ก็เป็นศิลปินนะคะ ภายใต้การดูแลของค่าย หนึ่งสามหนึ่ง Label ค่ะ ซึ่งก็เป็นนะคะ บริษัทที่ บี ไอ ค่ะ เป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเองนะคะ หลังจากที่เขานะคะ ได้โบกมือลาจาก วาย จี ค่ะ และก็มีการนะคะ อัปโหลดเพลงผ่านบัญชี SoundCloud นะคะ ที่เป็นส่วนตัวของเขาเนี่ย แล้วก็มีการปล่อยเพลงไปค่ะ เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาอีกด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่าพอข้อมูลนี้นะคะ ได้ถูกเผยแพร่ออกมาค่ะ เหล่าแฟนๆนะคะ ก็ดีใจกันมากๆเลยนะคะ จนเข้าไปค้นหานะคะ ข้อมูลในเว็บไซต์ของบริษัท ไอ โอ เค Company ค่ะ จนระบบนะคะ ไม่สามารถจะรองรับได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อมีการประกาศแต่งตั้งนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่าทุกคนนะคะ ก็ยินดีไปกับเขานะคะ พร้อมกับช่วยกันติด แฮชแท็ก ค่ะ Executive นะคะ Director Kim Han Bin นะคะ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับเขานั่นเองค่ะ จนนะคะ แฮชแท็ก นี้ค่ะ ก็ขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ ในเทรนด์ Twitter อีกด้วยค่ะ ก็มาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวค่ะของ บี ไอ ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีค่ะกับ บี ไอ แล้วก็แฟนคลับของเขาด้วยนะคะ ก็ชายหนุ่มค่ะ มีความสามารถจริงๆค่ะ เป็นผู้บริหารนะที่อายุน้อยที่สุดนะคะ ในบริษัทอีกด้วยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจาก K-Series ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า